คือไหม้เนี่ยรุนแรงมากเลย แล้วพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยเขาบอกนักข่าวยังไงรู้ไหม
อืม
ไหม้มาหลายรอบแล้วนะโรงงานเนี่ย
ค่ะ
รอบเนี่ยเป็นครั้งที่สามฮะแล้วแต่ละครั้งเนี่ยเนื่องจากข้างในมันมีพวกอะไรอะผลิตพลาสติกอะ
ค่ะ เม็ดพลาสติกใช่ไหมคะ?
ใช่นะฮะ
โอ้โฮแล้วปล่อยมลพิษอื้อฮือ
มัน โอ้โห มันก็เลยแบบ
ค่ะ
ไหม้แล้วที่สำคัญที่มันไหม้รุนแรงเนี่ยเชื้อเพลิงเชื้อไฟมันอยู่ข้างในเยอะ และนี่ระดมรถดับเพลิงมาแล้วนะฮะแต่คุมไม่อยู่เนี่ยคือความยาก
เอ๊ะแต่สาม
นะฮะ
รอบแล้วนะพี่เป้มันสะท้อนว่าไม่รอบคอบหรือเปล่าในการ
สามรอบแล้ว นั่นสิมันเกิดอะไรขึ้น
ดูแลอืม
นะฮะและรอบนี้ผมว่าน่าจะหนักสุดแล้วมั้งเนี่ยดูฮะดูกลุ่มควันเอ่อก็เป็นโรงงานของบริษัท Universal Flexible Packaging จำกัดนะครับอยู่ที่ตำบลหนองชุมพลเขาย้อยเพชรบุรีเป็นโรงงานผลิตถุงพลาสติกที่เอาไว้ใส่พวกอาหารนะฮะ ไฟเนี่ยไหม้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาระดมรถดับเพลิงเลยที่เขาย้อยนะฮะแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงมากว่าสิบคันเข้าไปสกัดเพลิงฉีดน้ำฉีดโฟมกันเข้าไปนานกว่าสองชั่วโมงนะฮะปรากฏว่าก็ยังไม่สามารถที่จะคุมไฟได้เพราะข้างในมีทั้งอะไรทินเนอร์แอลกอฮอล์
อืมเชื้อเพลิงชั้นดีเลย
เป็น ใช่นะฮะถึงต้องใช้โฟมเข้าไปช่วยด้วย
ค่ะ
นะฮะถือว่าเป็นวัตถุดิบในการผลิตแล้วก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะครับทางผู้กำกับสภ.เขาย้อยเพชรบุรีเนี่ยท่านบอกว่าโรงงานเนี่ยไหม้มาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามและทุกครั้งเนี่ยไหม้หนักเลยนะครับครั้งนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวตำรวจจะเร่งดำเนินการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้อยู่นะฮะถ้าพบว่าใครที่ทำอะไรผิดหรือประมาทเนี่ยก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนี่เช็คข่าวล่าสุดก็คือยังพยายามที่จะควบคุมเพลิงกันอยู่เลยนะครับไหม้ตอนเช้านี่ตอนนี้เที่ยงกว่าละ
แล้วใหญ่มากด้วยอะพี่เป้
ใช่ ครับ